วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการติดตั้งบานเฟี้ยม 835 นะครับ ขนาดสูง 3 เมตร กว้าง 6 เมตร 40 นะครับ ซึ่งการติดตั้งงานบานเฟี้ยมหรือว่างานอลูมิเนียมทั่วไปสิ่งที่เป็นอุปสรรคมากๆก็คือเรื่องของงานปูนนะครับ ถ้างานปูนไม่ได้ปุ๊บ เราจะต้องมีการเคลียร์กับเจ้าของบ้านพอสมควรว่า เราจะสามารถตัดปูนได้ไหม เราจะสามารถบากปูนได้ไหมนะครับ บางบ้านเขาก็ไม่ให้ตัดปูนไม่ให้บากปูนนะครับ เราก็ต้องหาวิธีแก้ ในเคสนี้นะครับก็ได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านว่าจะขอบากปูนเพราะว่าขนาดปูนเนี่ยไม่เท่ากันครับซึ่งถ้าเราไปแก้ด้านบนก็จะแก้ยากเราก็เลยขอแก้ด้านล่างนะครับ งานชุดนี้นะครับช่างกฤษคลองสามวานะครับที่ฉายาว่าช่างเกาหลีเนี่ยนะครับก็พาทีมงานมาช่วยติดตั้งให้นะครับซึ่งเราเคยเวิร์กช็อปชุดนี้นานแล้วนะครับก็ถึงเวลาได้เอามาติดตั้งสักทีนะครับก็มี trick เล็กๆน้อยๆจากช่างกฤษนะครับเราลองไปฟังกันดูนะครับ
บานเฟี้ยมบานใหญ่ๆอย่าง8เมตร10เมตรเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากๆคือเรื่องอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นความแข็งแรงของ support ตัวบนครับคานตัวบนเพราะน้ำหนักเฟียมทั้งหมดมันถูก ทิ้งไว้ที่บนคาน
ค่อนข้าง
ครับฉะนั้นตรงบนนี้สำคัญมากเลยครับ
ปัจจุบันมีบานเฟี้ยมที่เป็นล้อล่างด้วยอันนี้ก็ ลด
ใช่ครับ
เรื่องการรับแรง
ถ้าเป็นล้อล่างก็จะลดการรับแรงน้ำหนักข้างบนไปอันนี้ก็จะใช้ได้ดีหน่อย
นี่ก็ มาติดบานเฟี้ยมนะครับ835หรือ853นะครับ ซึ่ง สิ่งสำคัญของทีมงานช่างกฤษเนี่ยนะครับ มาช่วยทำ บานพับทุกตัวนะครับบานพับทุกตัวจะต้อง ยึดเข้ากับปูนนะครับก็คือบานพับละตัว เพื่อความแข็งแรง
ก็เพื่อเป็นการซ่อน คือจะได้ไม่ต้องเห็นหัวน็อตเยอะเลยไหนก็จะยึดแล้วก็ยึดผ่านบานพับเข้าไปเลยแล้วก็ได้ความแข็งแรงด้วย
จะได้ไม่ต้องโชว์หัวน็อตเยอะๆครับ
ใช่ครับผม
เก็บงาน
เก็บงานได้เรียบร้อยขึ้น
น็อตงานพวกนี้ต้องใช้น็อตสแตนเลสทุกตัว
ใช่ครับใช้สแตนเลส เกรดไม่เป็นสนิม
ครับด้านบนก็ ยึดด้วยสกรูเว้นระยะแค่15เซนนะครับเพื่อ รับบานที่มีบานขนาดสูงๆแบบนี้